โกศลวิทยานพร มาที่โต๊ะประธานนะครับ ท่านที่สองนะครับ ก็คงจะต้องเปลี่ยนเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านคุณ สมพงษ์สินภานะครับมาที่โต๊ะของ ครับโต๊ะของ พระวโลกิเตศวร ท่านที่สามนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ท่านสมบูรณ์ฟั่นสกุลนะครับ และบูรพกษัตริย์ ราธิราชนะครับหลังจากนั้นก็คือโต๊ะ สี่ทิศนะครับ ท่านแรกนะครับขอเชิญคุณนายนาปัตถพงศ์ครับ เชิญที่ ทิศ เหนือนะครับ ท่านที่สองครับพี่น้อยครับ ทิศตะวันออกนะครับ พี่หมูครับ ทิศโน้นนะครับ ครับ ป้าประทินนะครับทิศนี้ครับ